เอาละครับผมขอสนับสนุนช่องด้วยนะครับผม TBK นะครับผมก็เป็นเพจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War นะครับผมสำหรับเกม Summoner War นะครับผมจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับผมที่ทาง Summoner War เขาจัดมาซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกเลย
เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในช่วงของการแนะนำ monster หน้าปั้นกันอีกเช่นเคยครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะแนะนำ monster บ้านๆนะครับที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปบอกว่า มันไม่ค่อยเก่งพี่วันมันไม่ work นะครับมันงั้นๆน่ะความรู้สึกคือมันงั้นๆนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึง monster ที่โคตรอมตะที่ผมชอบมากนะครับคือคำว่าอมตะคือมันกางโล่อมตะนั่นเองครับผมเป็น combo สุดเฟี้ยวนะครับที่แบบกระเจียวเรืองแสงนะครับบอกเลยว่าสุดยอด ก็ทอด2ถุงนะครับผมอ่ะวันนี้เราจะมา combo คู่ขนานนะครับเป็น combo ที่ผมชอบมากนะครับผม มาจริงๆผมอยากเล่นกิวแม่งแต้มแบบต่ำสุด โอ้น้ำตาสีไหลนะผมน้ำตาสีไหลนะโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบในการตั้งการบ้านกันดูว่ามันเป็นจังไดนะผมนี่ครับเป็นทีมที่ผมเห็นหลายคนนะครับใช้งานทีมนี้ค่อนข้างเยอะมากๆครับซึ่งส่วนตัวผมตอนแรกก็แบบมันไม่เก่งหรอกมันโอเคมันงั้นๆแหละแต่พอได้ใช้งานจริงๆครับแบบเย็ดเคอย่าง god <laughs> อย่างเฟี้ยวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานกันดูบ้างว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมกางปีกไปฟึบ AI ไม่ฉลาดนะครับผมอ่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็กางโล่ buff ดาบแล้วก็โล่อมตะให้กับปลอบนะครับผมพร้อม buff speed นั่นเองฟึบมา แล้วก็ยัดเข้าไปครับดอกละเท่าไหร่กันเลยปึ้ง 40,000 ครับผมปึ้งครับ ปึ้งครับผม 40,000 ครับเบาๆไป 40,000 ไอ้น้องนะครับผมตีไปก่อนสกิดไปจึ๊บโอเคแม่งตีแรงจังวะโอเคครับแล้วก็ตีปกติชึบปาดครับผมใช่แล้ว 40,000 ครับผมตีอย่างแรงใช้ได้อยู่นะถือว่าจัดว่าเด็ดอยู่นะครับผมเป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบมากนะด่านไอ พีธาตุไฟนะเป็นตัวที่ชอบมากส่วนตัวผมแนะนำนะครับ rune เป็น Swift นะครับผมแล้วก็ rune อะไรก็ได้เซตหนึ่งนะครับผมแล้วก็ส่วน artifact แล้วแต่เลยครับจริงๆใส่ไม่ใส่ก็มีค่าเท่ากันแหละนะครับถ้าใส่ก็ทำให้มันโอเคขึ้นแค่นั้นเองครับแต่ส่วนตัวผมไม่ใส่เพราะว่าขี้เกียจนะครับผมมาแล้วก็ skill 3ผมเต็มก็เพียงพอแล้วนะครับผมแค่นั้นก็โอเคแล้วนะครับ speed 160นะครับผมใส่เป็น Swift แล้วก็ rune มั่วเซตหนึ่งนะครับสาเหตุที่ต้องใส่เป็น Swift เนื่องจากต้องให้มันออกตัวเร็วๆนะครับผมไม่ได้ทำ speed สูงมากเนื่องจากว่า speed สูงเกินไปก็ไม่ดีเพราะว่าคือถ้าเราเอาหลีกเป็น speed เนี่ยอกน้อยมากที่เราจะโดนแทรกนะครับผมยิ่งเล่นกับถ้าเล่นกับตระกูลวาธาตุลมเนี่ยโอกาสที่จะโดนลบ buff สูงดังนั้นเนี่ยต้องพยายามเข้าบ้านแบบ เอาง่ายๆเลี่ยงบ้านที่มันลบ buff ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้ skill ที่มันแจ่มที่สุดก็คือ skill 3ก็คือเป็นการกางโล่อมตะ1 turn นะครับแล้วก็การ buff ปีกนะครับผมก็คือ buff ปีกให้กับพรรคพวกตัวเลย2 turn นั่นเองครับ skill นี้ดีมากนะครับผม แล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับผม status ก็ถือว่าใช้ได้เลย speed ที่เร็วมากนะผม111นะครับเลือดก็ถือว่าใช้ได้เลือด def ATK ก็ถือว่าโอเคนะครับผมทีเนี้ยนะครับผมส่วนในเรื่องการใช้งานใน guild war เมื่อกี้ผมก็สาธิตให้ดูแล้วเป็น combo set บ้านๆนะครับเดี๋ยวเราไปใช้งานในเรื่องของ arena ดูว่ามันเป็นจังไดเนี่ยผม arena จริงๆก็ไม่อยากจะไปเข้าบ้านใครเลยครับรู้สึกว่ามันเถื่อนไปนะครับผมวิธีการเข้าบ้านนะครับผมอย่าให้ monster ที่มันสามารถลบ buff เราได้เอาง่ายๆคือพยายามอย่าเข้าบ้านที่ลบ buff ได้นะแบบพวกที่มันลบ buff เนี่ยหลีกเลี่ยงเลยนะครับผม อย่างบ้านนี้ถามว่าเข้าได้ไหมจริงก็ไม่ได้นะเพราะว่ามีตัวลบ buff ถ้ามีตัวลบ buff เดียวตัวเดียวก็ไม่ได้เลยครับเพราะว่าตัวนี้มันแพ้ CC อย่างมหาศาลนะครับ <laughs> บ้านนี้ยังพอทนหน่อยครับผมเดี๋ยวผมใช้ทีมนี้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นี่ แล้วก็ให้มังกรครับถ้าเราใช้เซตนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่เขาเรียกว่าไงวะเราไม่จำเป็นต้องเป็น EX ก็ได้นะ monster ทุกตัวไม่จำเป็นต้อง EX ก็ได้ครับแนะนำเป็น swift แล้วก็เป็น damage ไปเลยนะครับฟึบนี่ฟึบ เรียบร้อยครับไม่ต้องเอา lead speed ด้วยนะครับปล่อยมันไปนะครับผมฟึบ ชึบชึบนี่ตึ๊บตึ๊บปล่อยครับปล่อยไปเลยครับผมปล่อยไปเลยเรียบร้อยครับแล้วก็กลางไป ชึบนี่ปล่อยไปเรื่อยๆครับผมให้มันจะทำอะไรก็ทำไปเถอะนะครับ นี่ easy นะผมว่าทีมนี้ค่อนข้าง easy มากจริงๆตำแหน่งกรลมเนี่ยเอาเป็นตัวอะไรแทนก็ได้นะครับผม ปังให้ ปังเรียบร้อยปังโอ้โหแม่งเจ็บปวดรวดร้าวนะครับผมปึ๊บ ถามว่าเรารี skill ไหมเลยไหมไม่ครับเราก็ตีปกติไปก่อนนะเพราะว่าปอบยังไม่ได้ turn ครับทีเนี้ยผมจะปาดแพนด้านะ บับครับโอ้โหอีกติงนึงอีกติงที่โอเคเรียบร้อยฮะสลับเลือดไม่ซีเรียสนะครับผม ปาบชกมาโบวกเฉย ตับก็ให้โอเคตีไปครับสวยงามตามท้องเรื่องฮะใส่เนเมซิสแล้วเนี่ยโอ้โหฮิวไป แฟบจึ๊บโอ้โหหลับนายหลับอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน ฮิวไปด้วยครับผมมังกรอ่ะรี skill แฟบเห็นไหม แล้วก็กลางโร่ครับฟืบ combo เดิมเลยครับเซตเดิมทำแบบเดิมนะครับผมฟืบ แฟบเรียบร้อยครับนี่แล้วก็ยิงครับเรียบร้อยครับเป็น combo ที่โอ้ยยิง3ดอกทีเดียวเย็ดขี้อย่างเฟี้ยวฟืบฮิวไปก่อนครับ ชึบชึบ โอเคตีปักเรียบร้อยครับเดี๋ยวฮิวนะเพื่อน3 2 1 action ปักครับเรียบร้อยถามว่ามันเล่นง่ายไหมผมว่ามันค่อนข้างง่ายเลยนะครับผม ส่วนตัวผมชอบมากจริงๆ combo นี้แบบเฟี้ยวฟ้าวพาแก้วตาอันนี้น่าจะ one shot ผมนะน่าจะไปได้เลยนะผมเนี่ย น่าจะตีธาตุลมนะ ไม่เป็นไรผมว่าผมน่าจะค้ำลงได้อยู่ <laughs> ค้ำลงได้อยู่นะก็พยายามเน้นเนี่ยนะครับการใช้งานบ้านนี้ก็คือพยายาม หลีกเลี่ยง monster ที่มันลบ buff ได้นะครับหลีกเลี่ยงเลยใช้คำว่าหลีกเลี่ยงดีกว่านะครับฟุ๊บ ให้มันตีไปอย่าทำอะไรก็ทำของมันไปนะผม แชปก็ให้โอเค หิวไม่ได้ครับเพราะเรามันติดโล่มาตะนะครับผมเฮ้ย แล้วก็ถ้าจะฆ่านะผมแนะนำฆ่าคือสุ่มฆ่าตัวใดตัวหนึ่งไปก่อนก็ได้ครับผมฆ่าตัวนี้ เฮ้ยสวยงามมากเพื่อนตาบ ตาบ เลือดเหลือปิ่มหนึ่งจะที่ เชแต่ว่าเรา re skill ได้แสดงว่าเราเก็บได้ประมาณ2ตัวนะครับผม ชึบเค ตีปักเฮ้ยเรียบร้อยครับตายไปแล้วครับ โอเคปอบก็สามารถทำไมไม่เก็บตัวนั้นวะป่าตัวนี้ก็ได้เช เก็บ ซึบก็ให้ครับผม นี่แล้วเราก็ re skill ไปใช่ครับ กลางโล่เหมือนเดิมครับฟึบแล้วก็ให้ พีทนี้กลางโล่ฟึบเนี่ยเข้า combo เดิมเลยครับ เล่นง่ายไหมเล่นง่าย smooth มากนะผมชอบมากเลยจริงๆเราก็เก็บแม่งไปเลยครับ3 2 1 action เฮ้ยอย่างเงี้ยสุดยอดปังครับผมปังครับผม ปังครับผมโอ้ยงามจัด โอเค นี่เป็น combo ที่ชื่นชอบมากๆนะผมรัก combo นี้จริงๆนะฮะ combo นี้ก็เร็วไปเร็วมากด้วยเราอาจจะไม่ทันครับผม combo นี้เร็วมากดังนั้นนะก็เร็วเกินไปก็ไม่ดีเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ speed ที่มันสูงเวอร์วังนะผมอ่ะเดี๋ยวเข้าบ้านนี้ดูนะครับอีกบ้านนี้เป็นบ้านสุดท้ายนะฮะอันนี้เป็นการแนะนำ monster บ้านๆที่สามารถหากันได้ทั่วๆไปนะครับผมเย็ดเข้แบบร่างแบบสวยมากเลย Phantom แบบอุ้ยสวยจริงยอมรับเลยฮะ ฟาบก็ให้ตับเค โอ้ย Phantom ร่างสวยมากครับทุกคน ฟาด ปากก็ให้โอเค ยิงตัวนี้ Phantom ยิง Phantom ไม่ติดนะเพื่อน หนึ่งโอ้ยแม่งกะกำมาตา แม่งบางทีเอฟเฟกต์มึงก็ทำดีเกินไปนะเพื่อน จึบสวย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อันนี้ก็ตีไปชึบ ชึบ นี่ แรงเฮียแรงจัดจัด รี skill ก่อน อันนี้เราปาดได้เลยนะครับปาด Phantom ได้เลยครับให้มันรีบตายไปเลยครับ แล้วก็ดูดชึบแม่งติดขี้เฉยขนาดไม่ได้ใส่ขี้น้ำตาสีไล่ ใจเย็นลาวใจเย็นลาว ชึบปึ๊บได้เกตมาฟาดตาบโอ้โหหายเย็ดขี้โหด ได้ปะวะน้องวันน่าจะได้อยู่นะเอ้ยจ้ะ หิวก่อนครับเดี๋ยวซวย อย่าขี้นะเพื่อน นี่ขี้ตัวนี้หน่อยโอเค ขี้หน่อยเอออย่างนั้นแหละ ชักดาบไป แมวมืดแม่งน่ากลัวจัดจัด skill ติดตัว skill เรียกขี้โอ้โหคลิปนี้ไม่ไหวฮะ